Welcome back ทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง MotoPulse บี สอง อาร์ วันนี้เราจะพาทุกคนมาพูดคุยกันแบบยาวๆละเอียดครบทุกมิติกับรถมอเตอร์ไซค์ระดับตำนานที่อยู่คู่ถนนในเอเชียมาหลายสิบปี และในปี สองพันยี่สิบหก ก็ยังคงได้รับการพัฒนาให้ตอบโจทย์ผู้ใช้งานจริงอย่างแท้จริง นั่นก็คือ Honda CD ห้าสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถครอบครัวขนาดเล็กที่หลายคนคุ้นเคยกันดี ไม่ว่าจะเป็นในเมืองใหญ่หรือในชนบท รถรุ่นนี้ถือเป็นสัญลักษณ์ของความประหยัด ความอึดทนและความเรียบง่ายที่ใช้งานได้จริง วันนี้เราจะเล่าให้ฟังตั้งแต่ภาพรวมแรกพบ บุคลิกของตัวรถประสบการณ์การขับขี่สมรรถนะความเร็วอัตราสิ้นเปลืองไปจนถึงราคาและความคุ้มค่าเพื่อให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่ารถรุ่นนี้เหมาะกับคุณหรือไม่ เมื่อมอง Honda CD ห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความเรียบง่ายแต่ดูทันสมัยขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้า ดีไซน์ยังคงเอกลักษณ์ของรถครอบครัวทรงคลาสสิก โครงสร้างแบบ underbone ที่แข็งแรงไฟหน้าทรงกลมซึ่งเป็นเอกลักษณ์ แต่มีการปรับรายละเอียดให้ดูคมชัดและทันสมัยมากขึ้น ชุดแฟริงมีการปรับเส้นสายเล็กน้อยให้ดูเรียบร้อยและสวยงาม ถังน้ำมันขนาดกระทัดรัดแต่ให้ความรู้สึกแข็งแรง โลโก้ Honda ชัดเจนสะท้อนถึงคุณภาพและความน่าเชื่อถือที่สั่งสมมานาน เบาะนั่งออกแบบมาเพื่อการใช้งานจริง นั่งสบายทั้งผู้ขับและผู้ซ้อนแม้ต้องขี่เป็นระยะทางไกลในชีวิตประจำวันก็ไม่รู้สึกเมื่อยล้ามากนัก ในด้านการใช้งาน Honda CD ห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงเน้นความเป็นรถที่ใครๆ ก็ขี่ได้ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่คนทำงานนักเรียนหรือผู้ที่ต้องการรถไว้ใช้งานในชีวิตประจำวัน ตำแหน่งแฮนด์ยกสูงกำลังดีไม่ก้มมากท่านั่งตรงช่วยให้ควบคุมรถได้ง่ายมุมมองชัดเจนเหมาะกับการขับขี่ในเมืองที่การจราจรหนาแน่น รวมถึงถนนแคบในชุมชนระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบเทเลสโคปิก ด้านหลังเป็นโช้คคู่ที่ปรับจูนมาเพื่อรับน้ำหนักและสภาพถนนที่หลากหลาย ให้ความนุ่มนวลพอสมควรเมื่อเจอถนนขรุขระหรือหลุมบ่อ หัวใจหลักของ Honda CD ห้าสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือเครื่องยนต์ขนาด ห้าสิบ ซีซี แบบ สี่ จังหวะระบายความร้อนด้วยอากาศ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและการดูแลรักษาง่าย แม้พละกำลังจะไม่ได้สูงมากแต่ถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน เครื่องยนต์ให้การตอบสนองที่นุ่มนวล ออกตัวง่ายไม่กระชากเหมาะกับผู้ขับขี่ทุกระดับระบบเกียร์แบบธรรมดา สี่ สปีดเปลี่ยนเกียร์ง่ายคลัตช์น้ำหนักเบาช่วยลดความเมื่อยล้าเมื่อต้องขี่นานๆ หรือขี่ในสภาพการจราจรติดขัด เมื่อพูดถึงสมรรถนะ Honda CD ห้าสิบ ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อความแรงหรือความเร็วสูงสุด แต่ถูกสร้างมาเพื่อความเสถียรความประหยัดและความทนทานในการขับขี่จริงรถให้ความรู้สึกมั่นคงที่ความเร็วต่ำถึงปานกลาง เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองและชานเมือง การเร่งแซงในระยะสั้นทำได้พอเหมาะตามกำลังเครื่อง เสียงเครื่องเงียบไม่ดังรบกวนให้ความรู้สึกสบายในการขับขี่ระบบเบรกหน้าและหลังเป็นดรัมเบรก ซึ่งอาจดูเรียบง่ายแต่เพียงพอและเหมาะสมกับกำลังของรถ ให้การหยุดรถที่นุ่มนวลและควบคุมง่าย ในเรื่องของความเร็ว Honda CD ห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นความเร็วที่เหมาะสมกับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะในพื้นที่เมืองหรือชุมชน การขับขี่ที่ความเร็วประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะให้ความรู้สึกนิ่งประหยัดน้ำมันและปลอดภัยมากที่สุดรถไม่สั่นมากเครื่องไม่เครียดเหมาะสำหรับการใช้งานต่อเนื่องเป็นเวลานาน จุดเด่นที่ทำให้ Honda CD ห้าสิบ ครองใจผู้ใช้งานมาอย่างยาวนานคืออัตราการประหยัดน้ำมันที่ยอดเยี่ยม รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ก็ยังคงรักษามาตรฐานนี้ไว้ได้อย่างดีเยี่ยม อัตราสิ้นเปลืองสามารถทำได้มากกว่า เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับรูปแบบการขับขี่และสภาพถนน ทำให้ค่าใช้จ่ายในระยะยาวต่ำมาก เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องการลดต้นทุนในการเดินทาง ไม่ว่าจะใช้ขี่ไปทำงานส่งของหรือใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวัน ในด้านการบำรุงรักษา Honda CD ห้าสิบ ถือว่าเป็นหนึ่งในรถที่ดูแลง่ายที่สุด อะไหล่หาง่ายราคาถูกช่างทั่วไปสามารถซ่อมได้ไม่ซับซ้อนเครื่องยนต์มีความทนทานสูงหากดูแลตามระยะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสม่ำเสมอก็สามารถใช้งานได้ยาวนานหลายปีโดยไม่จุกจิก นี่คือเหตุผลที่รถรุ่นนี้ได้รับความนิยมในหลายประเทศ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ใช้ที่ต้องการความคุ้มค่าและความเชื่อถือได้ เมื่อมาถึงเรื่องราคา Honda CD ห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก ถือว่าตั้งราคาได้เข้าถึงง่ายมาก เหมาะกับผู้เริ่มต้นหรือผู้ที่ต้องการรถใช้งานจริง ราคาอยู่ในระดับที่ประหยัดเมื่อเทียบกับความทนทานและค่าใช้จ่ายระยะยาวที่ต่ำ ทำให้เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับนักเรียน นักศึกษาคนทำงานหรือครอบครัวที่ต้องการรถอีกหนึ่งคันไว้ใช้งานในบ้าน สรุปแล้ว Honda CD ห้าสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือรถมอเตอร์ไซค์ที่อาจไม่ได้หวือหวา ไม่ได้แรงจัดแต่เต็มไปด้วยคุณค่าที่แท้จริง มันคือรถที่สร้างมาเพื่อการใช้งานจริง ประหยัดอึดทนดูแลง่าย และเหมาะกับผู้ใช้ทุกกลุ่มหากคุณกำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์ที่ไว้ใจได้ ขี่ได้ทุกวันไม่สร้างภาระค่าใช้จ่ายในระยะยาว Honda CD ห้าสิบ คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของรถรุ่นนี้จากพวกเรา Motopu บี สอง อาร์ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปขอบคุณที่รับชมจนจบครับ